สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้าเฟรม ทำไมมาสาย
ตื่นสายครับ
และเนี่ย การแต่งกาย ดูสิทำไมเสื้อไม่แต่งให้เรียบร้อย และรองเท้าล่ะคะ
รองเท้าไม่แห้งครับ
เฮ้อคุณละปวดหัวจริงๆ เชิญค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
หัวหน้าห้องเชิญค่ะ สวัสดีเช้าวันอังคารนะคะ เรื่องที่ครูจะพูดคุยในเช้าวันนี้ ก็คงจะเป็นเรื่องของเพื่อนของพวกเรา ที่พวกเราทราบกันอยู่แล้วเนาะก็คือเรื่องของเฟรมกับต้า วันนี้ครูอยากจะให้พวกเราพูดคุยกัน และร่วมกันหาข้อแก้ไขปัญหาของเพื่อน ครูจะขอความคิดเห็นจากหัวหน้าฝ่ายทั้ง4ฝ่ายนะคะ เริ่มที่ฝ่ายแรก ฝ่ายการเรียนมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างคะ
ถ้าเป็นในเรื่องของการเรียนนะคะ หนูคิดว่าก็จะพาเพื่อนตามงานให้มีงานส่งให้ครบอะค่ะ
ก็คงจะเป็นเรื่องของงานแต่ละรายวิชาเนาะ ฝ่ายต่อไปค่ะ
ค่ะสำหรับฝ่ายการงานนะคะก็จะพาเพื่อนทั้งสองคนไปต้อนรับแขกที่เข้ามาในโรงเรียนค่ะแล้วก็ช่วยงานในโรงเรียนค่ะ
หลักๆก็เป็นงานในโรงเรียนเนาะ ฝ่ายต่อไปค่ะ
ค่ะสำหรับฝ่ายกิจกรรมของพวกเรานะคะ ถ้าสมมุติว่าโรงเรียนของพวกเรามีกิจกรรมต่างๆ พวกหนูก็จะชวนเขาทั้งสองคนมาร่วมกิจกรรมต่างๆในโรงเรียนค่ะ
ก็คงเป็นการช่วยงานกิจกรรมในโรงเรียนเนาะ ฝ่ายต่อไปค่ะ
ครับสำหรับฝ่ายปกครองครับ เพื่อนๆทั้งสองคนเนี่ยมีปัญหาในการแต่งตัว และผมจะชวนเพื่อนๆทั้งสองคนเนี่ยไปสอดส่องน้องๆที่อยู่หลังห้องน้ำที่ดูดบุหรี่ส่วนการแต่งกายนะครับ ผมจะอบรมเขาเองครับ
โอเค ฝ่ายปกครองก็คงเป็นเรื่องสอดส่องดูแลน้องๆ เกี่ยวกับพฤติกรรมและการแต่งกายที่ผิดระเบียบนะคะ สำหรับวันนี้ก็คงจะได้ข้อสรุปว่าเราจะแก้ปัญหาของเพื่อนทั้งสองคนยังไงนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาสายอีกแล้ว มาสายทุกวันเลยสองคนเนี้ย ดูสิเนี่ย แต่งตัวก็ไม่เรียบร้อย ทำไม แต่งตัวเรียบร้อยมันยากมากเลยหรือไงเฮ้เนี่ย เพื่อนเขาเคารพธงชาติเสร็จหมดแล้วเนี่ย พวกเรามาไม่เคยทันเลย โอเค เดี๋ยววันนี้ เรายังไม่เคารพธงชาติ เคารพธงชาติก่อนเลย เริ่ม
ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย
ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย เป็นประชารัฐ
สุทัศน์ ปิติศักดิ์ พัฒพล หาย ธินกร หายคู่เลย มีใครรู้บ้างว่าเพื่อนสองคนหายไปไหนคะ
ผมครับ ผมรู้นะครับว่าเขาอยู่ที่ไหน เดี๋ยวผมไปตามให้นะครับ เฮ้ยจานเรียกว่ะจานเรียกไปเรียนว่ะ ไปพวกเรา
ต้าเฟรม ทำเรื่องไม่ดีอีกแล้วนะ หลายครั้งหลายครา ครั้งนี้ครูจะให้โอกาสเป็นครั้งสุดท้าย ปรับตัวให้ได้ อยู่กับเพื่อนให้ได้ รับทราบ
มีเฟรมกับมีต้าที่ฝ่ายวิชาการแจ้งมานะคะ ทีนี้เนี่ยอย่างที่เราพูดกันก่อนหน้านี้นะคะ เรื่องแก้ปัญหา เราจะแก้ปัญหาช่วยเพื่อนสองคนนี้ยังไงครูได้ข้อสรุปแล้ว และเดี๋ยวครูจะแจ้งให้ฟัง เริ่มที่ฝ่ายแรกก็คือฝ่ายการเรียน ฝ่ายการเรียนเนี่ยครูอยากให้พวกเราพาเพื่อนไปเข้าพบครูแต่ละรายวิชา เพื่อที่จะตามงานแล้วก็จะได้มีสิทธิสอบนะคะ ส่วนฝ่ายการงานก็จะให้ดูแลในส่วนของห้องเรียน ไม่ว่าจะเป็นการทำความสะอาด การปิดไฟ ปิดหน้าต่าง ปิดพัดลมต่างๆ ให้พาเพื่อนทั้งสองคนทำนะคะ แล้วก็ฝ่ายกิจกรรม ให้ชวนเพื่อนเข้าร่วมกิจกรรม ให้ควบคุมดูแล ให้อยู่ร่วมกิจกรรมจนจบกิจกรรมนะคะ และฝ่ายสุดท้ายคือฝ่ายสารวัตรนักเรียน ก็ให้ดูแลเครื่องแต่งกาย ดูแลเรื่องการเข้าเรียนต่างๆ ให้เรียบร้อย เรื่องที่ครูจะแจ้งก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ เอ้า เฟรมกับต้ายังไม่มาเหรอ
มาแล้วครับ
มาแล้วครับ ขออนุญาตเข้าห้องครับ
ขออนุญาตเข้าห้องครับ
อ้าว นึกว่าจะไม่มา เชิญค่ะ นั่งที่เลย วันนี้ครูจะมาแจ้งผลสอบของพวกเรานะคะ อันดับแรกเป็นผลสอบของรายวิชาสุขศึกษาและพละศึกษาที่ครูสอนอยู่ค่ะ เบื้องต้นนะคะ วิชาของครูเฟรมกับต้าผ่านค่ะ
Yes
เฮ้
เฮ้ยน้อง แต่งตัวให้เรียบร้อยหน่อยครับกฎระเบียบโรงเรียนเขาก็มี
แล้วอย่าเพิ่งไปไหนนะช่วยพี่เก็บเศษขยะก่อน
สวัสดีค่ะ แต่งกายเรียบร้อยจังเลย เฟรมต้า
ผมเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วครับอาจารย์
อาจารย์จะไม่เห็นผมแต่งกายไม่ถูกระเบียบอีกแล้วครับ
อืมโอเค ดีแล้วดีแล้ว ดีมากค่ะ ไปเชิญค่ะ